อ้าวไหนบอกว่าเขมรจะเลิกวุ่นวายกับ Miss Grand International แล้วไงครับ ตอนนี้ยังเกาะติดสถานการณ์อยู่ทุกฝีก้าวเลยนะ ขนาดเมื่อวานตอนงานเดินชุดว่ายน้ำระหว่างที่สาวงามนั่งพักกัน คนเขมรดันมีการออกมาบอกว่านี่เหรอที่บอกว่าเป็นงานมืออาชีพ ให้สาวงามนั่งพักกันแบบนี้เนี่ยนะ ไม่เห็นจะมีความเป็นมืออาชีพอย่างที่ปากพูดเลย ก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ้าวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้ คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งที่โดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรกำลังให้ความสนใจกันอยู่เหมือนเช่นเดิมนะครับนั่นก็คือเรื่องของ Miss Grand International ที่ณปัจจุบันนี้กำลังเก็บตัวแล้วก็ทำการประกวดอยู่ที่ประเทศไทยของเราซึ่งตอนแรกเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้ว่าช่วงเก็บตัวต้องเก็บตัวที่กัมพูชาไปก่อนแต่ด้วยสาเหตุที่มีข้อผิดพลาดอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นทำให้สุดท้ายบอสณวัฒน์เนี่ยก็เลยมีการสั่งยกเลิกการเก็บตัวที่กัมพูชาแล้วก็ย้ายมาที่ไทยในทันทีพร้อมกับมีการออกมาอธิบายในช่วงแรกๆนะครับว่าเป็นเพราะเจ้าภาพกัมพูชาเนี่ยไม่มีความเป็น professional อะไรประมาณนี้เลย และหลังจากที่ Miss Grand International ย้ายมาจัดที่ไทยก็จัดกันแบบยิ่งใหญ่ไฮโซอลังการมากๆจริงๆนะก็ไม่ได้เป็นแฟนรายการ Miss Grand นี้นะครับแต่เอาตรงๆเท่าที่ผ่านตามารู้สึกว่างาน Miss Grand ในปีนี้เนี่ยจะได้รับความสนใจมากกว่า Miss Grand ปีอื่นๆค่อนข้างมากส่วนเรตติ้งก็ไม่ต้องพูดถึงคือตอนนี้กระฉูดแตกถ้าหากไม่มีกระแสของเรื่อง The iCon เข้ามากลบเนี่ยรับรองว่ากระแสนี้มันจะต้องอยู่กันไปแบบเป็นอาทิตย์เป็นเดือนๆแน่นอนเพราะกว่าจะประกวดจบเนี่ยก็ปาเข้าไปถึงวันที่หกเดือนหน้าโน่นกว่าจะถึงรอบ final นะครับอย่างไรก็ตามนะปัจจุบันนี้เนี่ยด้วยความที่คนกัมพูชานั้นค่อนข้างที่จะจองเวรจองกรรมกับทางเพจ Miss Grand International ทางเพจ Miss Grand International ก็เลยมีการบล็อก ไอ พี address ของคนในประเทศกัมพูชาซะไม่ให้คนกัมพูชาได้ดูการเคลื่อนไหวของเพจอีกต่อไปและเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีการกด report ของทางคนกัมพูชานะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าคนกัมพูชาไม่สามารถที่ดูรายการ Miss Grand International แบบ Official ได้อีกต่อไปแล้ว ซึ่งเรื่องนี้มันก็ทำให้คนเขมรนั้นเป็นเดือดเป็นร้อนกันมากๆเพราะปากบอกเองว่าอยากจะแบนรายการ Miss Grand นี้ออกจากสารระบบของกัมพูชาแต่การกระทำเนี่ยคือสวนทางกันเลยนะครับอย่างแรกคือพวกเขาเป็นเดือดเป็นร้อนกันอย่างมากที่ไม่ดูรายการ Miss Grand International และอย่างที่สองพวกเขารับไม่ได้ที่มีรายการ Miss Grand International นี้อยู่บนโลกนี้นะครับแต่พอนะเข้าไปดูเพจ Miss Grand Cambodia เนี่ยก็ยังคงมีการเคลื่อนไหวอยู่เหมือนเดิมนะครับจริงๆถ้าหากจะแบนรายการ Miss Grand ก็น่าจะลบเพจ Miss Grand Cambodia ออกไปซะด้วยเพราะถึงจะมีอยู่ยังไงก็ตามแต่นะก็เชื่อว่าภายในห้าปีหรือว่าสิบปีกัมพูชาไม่น่าจะมีการส่ง Miss Grand เข้ามาประกวดได้ชัวร์ๆนะครับและล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมามันก็มีดราม่าเล็กๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับรายการ Miss Grand International จนได้ โดยมีการตั้งกระทู้ของช่างแต่งหน้าคนเขมรคนหนึ่งนะครับที่น่าจะมีการทะลุบล็อก ไอ พี address เข้ามาดูไลฟ์สดการประกวดมิสแกรนด์ในรอบชุดว่ายน้ำได้และการประกวดชุดว่ายน้ำเนี่ยต้องบอกว่ามันประกวดกันบนเรือนะครับและพื้นที่บนเรือเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจำกัด มันก็เลยทำให้ระหว่างที่มีสาวงามบางคนที่ยังไม่ได้เดินประกวดเนี่ยจำเป็นต้องไปนั่งรอข้างๆกับพื้นที่ที่เดินกันก่อนนะครับคือนะต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนที่เดินประกวดเนี่ยมันจะมีมุมกล้องที่เป็นมุมกล้องแบบ Official คือมุมกล้อง Official เนี่ยจะเป็นมุมตรงนะเราจะไม่เห็นมุมข้างๆแต่มุมข้างๆเนี่ยมันจะเป็นมุมของช่างกล้องอิสระที่ไลฟ์สดบรรยากาศของงานนะครับแล้วขณะที่ไลฟ์สดบรรยากาศของงานเนี่ยมันก็จะต้องมีบางมุมที่จะแพนไปเจอกับมุมที่น้องนางงามนั่งพักผ่อนกันอยู่และมุมที่ออกมามันก็เลยอาจจะดูไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่แต่ก็อย่างที่บอกมันเป็นมุมกล้องที่ออกมาจากการไลฟ์สดจากช่างภาพอิสระเท่านั้นมันไม่ได้เป็นมุมกล้องที่มาจาก Official แต่แค่นี้นะครับมันก็เพียงพอที่จะทำให้คนเขมรนั้นเอาเรื่องนี้มาพูดมาจิกกัดกันได้โดยมีคนเขมรหลายต่อหลายคนเขามาตั้งคำถามนะครับว่านี่หรอที่คุณณวัฒน์บอกว่าการจัดงานของเขาเป็นการจัดงานแบบ professional การมาให้นางงามเนี่ยนั่งอะไรแบบนี้มันดูไม่มีความเป็น professional เลยนะปาก็บอกนักบอกนาว่าต้องการความเป็น professional แต่ตัวเองเนี่ยก็ไม่มีความเป็น professional เลยไม่มีทีมงานเข้ามาดูแลสาวงามเลยสักคนปล่อยให้สาวงามนั่งตรงพื้นแล้วก็ต้องมานั่งปาดเหงื่ออยู่ข้างๆอะไรประมาณนี้ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับไอ้มุมกล้องมุมนี้เนี่ยมันมาจากการไลฟ์สดของยูทูบเบอร์มันไม่ใช่มาจากช่อง Official ที่เขาถ่ายทำกันเป็นจริงเป็นจัง ถ้าหากเราไปดูในช่องที่เป็นของ Miss Grand International แบบ Official เนี่ยเราจะไม่ได้เห็นมุมมุมนี้นะครับเราจะเห็นแค่มุมตรงแต่มุมนี้เนี่ยมันจะเป็นบางมุมที่ไม่ได้ถูกเผยแพร่ออกไปเพราะบนเรือมันมีพื้นที่จำกัดสาวงามบางคนก็จำเป็นต้องนั่งรออยู่ข้างๆก่อนก่อนที่จะถึงคิวของตัวเองหรือบางคนพอเดินเสร็จก็มานั่งรอให้เพื่อนๆเนี่ยเดินกันเสร็จนะครับก็จะประมาณนี้แต่ประเด็นคือคนเขมรบางคนพอเห็นรูปนี้เนี่ยก็โอ้โหพากันเข้ามาคอมเมนต์แบบไม่มีสมองกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะเดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์ของแต่ละคนกันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่านี่เหรอที่คุณณวัฒน์บอกว่าพวกเขามีความเป็นมืออาชีพแต่ที่เห็นนี่คือมันไม่ใช่เลยนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากที่พวกเขาไปเก็บตัวที่พัทยาพวกเขาก็กลายเป็นผู้หญิงที่พัทยาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผมคิดว่าเราควรที่จะเลิกยุ่งกับพวกเขาได้แล้วเอาเวลามาทำให้ประเทศของเรานั้นเจริญรุ่งเรืองน่าจะดีกว่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเอาตรงๆเหมือนผู้หญิงที่กำลังรอลูกค้าอยู่คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าฉันไม่รู้ว่านี่คือเวทีประกวดมิสแกรนด์ฉันคิดว่าพวกเธอคือผู้หญิงที่รับงานแล้วเพิ่งจะโดนตำรวจจับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเห็นภาพแบบนี้แล้วรู้สึกสงสารนางงามมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดูนางงามแต่ละคนสิเหงื่อเต็มหน้าเต็มตัวไปหมดทำไมไม่มีคนมาซับเหงื่อให้นางบ้างคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเหมือนคนที่หลบหนีเข้าเมืองแล้วโดนจับได้แล้วไม่มีพาสปอร์ตคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่เหรอสิ่งที่คุณบอกว่าคุณมีความเป็นมืออาชีพดีแต่พูดจริงๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่มันคือรายการประกวดนางงามรอรับลูกค้าชัดๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอ้พระเจ้าแม้แต่เก้าอี้พลาสติกก็ไม่มีให้สาวงามนั่งคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าอยู่ที่กัมพูชาป่านนี้พวกเธอคงจะได้นั่งเก้าอี้กันแล้ว ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับคอมเมนต์จริงๆมีเยอะกว่านี้เยอะมากเลยนะครับแต่ก็จะวนไปซ้ำไปซ้ำมานะก็เลยเอาเฉพาะหลักๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับแต่อยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยมันมีคอมเมนต์ของคนเวียดนามที่สอดแทรกอยู่ค่อนข้างมากนะครับซึ่งนาก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะชาวสยามของเราเนี่ยมีปัญหากับชาวเขมรแล้วทำไมชาวเวียดนามเนี่ยถึงได้สนใจกับข่าวนี้มากมายก่ายกองอะไรขนาดนั้นนะครับแค่เฉพาะคอมเมนต์ของคนเวียดนามก็ปาเข้าไป เจ็ดแปดร้อย คอมเมนต์แล้วนะเออแล้วที่น่าสงสัยอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับคนเวียดนามเนี่ยคือคนเวียดนามเนี่ยเขาไม่ชอบตัวแทนมิสแกรนด์ของพวกเขาหรอกครับนะเห็นแต่ละคนเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยก็มีแต่บ่นด่าแล้วก็จิกกัดตัวแทนของพวกเขาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะอันนี้นะไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับถ้าใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกให้นาทราบด้วยนะอยากรู้มากๆแต่ก็ไม่ใช่เฉพาะมีแค่คอมเมนต์ด่านะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจก็มีแต่ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยคนให้กำลังใจนี่มีแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคอมเมนต์ส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือสวดเละเลยนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่ให้กำลังใจตัวแทนของบ้านเขากันก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวันหยุดชดเชยอีกหนึ่งวันนะครับถ้าใครที่มีโปรแกรมจะไปเที่ยวไหนเนี่ยยังไงก็รบกวนขับรถกันอย่างมีสติหน่อยก็แล้วกันนะครับและขอให้ทุกคนเนี่ยเดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วใครไปเที่ยวไหนอะไรยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกให้นาทราบด้วยก็แล้วกันเพราะนาก็อยากจะไปเที่ยวซะเหลือเกินแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะครับตอนนี้ยังไม่มีในหัวเลยนะและสุดท้ายขอย้ำกันอีกทีก็แล้วกันถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดตุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับน้าในการทำคลิปด้วยและใครที่เข้ามาฟังแล้วยังไม่เคยกดติดตามเนี่ยก็กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะจ๊ะส่วนใครที่เคยกดติดตามแล้วแต่ยังไม่เคยกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดกันเอาไว้ด้วยเพราะเวลาที่น้าลงคลิปใหม่ๆกระดิ่งมันจะได้เตือนสุดท้ายในคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของนาแล้วขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยก่อนแล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ